เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TOKUNG นะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft นะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมารีวิว Add on ที่มีชื่อว่า Naruto Jedy V สามจุดหก นะครับผมเป็นอัปเดตใหม่ของเอ่อ Add on ของ เอ่อเวอร์ชัน สามจุดหก นะอัปเดตใหม่นะครับผมของ Jedy เนาะ ก็เป็นการอัปเดตใหม่ที่ค่อนข้างที่จะ น่าประประ น่าจะประทับใจที่สุดเลยนะครับผมนะก็นี่ฮะ สร้าง map มาตอนแรกนะครับก็จะมีคุไนนะครับราเมงนะฮะแล้วก็มี lucky block นะครับผมแล้วก็ ที่เพิ่มเข้ามาก็จะมีนี่ครับเป็นโต๊ะสองโต๊ะนะครับผมนะก็เดี๋ยวมารีวิวกันนะว่าเป็นโต๊ะอะไรนะครับ นี่ ให้เรากดค้างนะครับผม อ๋อเนาะมีเสียงด้วยนะครับผมนี่เป็นโต๊ะ trade นะครับก็ให้เอาจักระนะครับจักระขั้นสุดอะไปแลกนะครับเป็นคาถา นะครับผมเนาะคาถามาแล้วนะฮะ แล้วก็อีกโต๊ะหนึ่งนะก็จะเป็นเอ่อ เป็นชุดนะครับผมแบบเอาเงินไปแลกเป็นเอ่อ พวกที่คาดหน้าผากนะครับเป็นเสื้อแล้วก็เป็นหมวกนี่ อัปเดตเข้ามานะครับผมเดี๋ยวมามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะอืม อย่างแรกเลยต้องเก็บของก่อนนะฮะเออ เขาจะเพิ่มเสียงพวกใหม่ๆด้วยนะครับ อย่างแรกเลยนะฮะเอ่อถ้าใครยังไม่ไปดูรีวิวอันแรกก็กลับไปดูก่อนนะครับเพราะว่าเราจะไม่รีวิวหมดเนาะเพราะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป นะครับ อ่ะอย่างแรกเลยนะครับผมเอ่ออาวุธยังไม่มีการอัปเดตใหม่นะครับแต่ว่าเหมือนพวกเนตรวงแหวนแล้วพวกเนี้ยเวลาใส่มันจะมีเสียงนะครับดูนะ โอเค เบิกเนตรวงแหวนนะครับมันจะมีทุกอันเลยนะครับผมแบบเวลาใส่เนี่ยมันจะมีเสียง เนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูอีกอันหนึ่งนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันมีหรือเปล่านะครับผม มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าเสียงจะไม่ค่อยก้องเหมือนของเอ่อ เนตรกระจกเงาหมื่นบุปผานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของชุดดีกว่านะครับผมนะขอปรับเป็นมุมมองเอ่อ third person ก่อนนะครับแล้วก็ปรับสัก ห้าสิบละกันนะฮะกำลังดีโอเค อ่ะ เรามาดูในส่วนของเอ่อชุดนะครับ เราจะมาดูในส่วนของชุดสัตว์หางก่อนดีกว่านะครับ เราจะเรียงก่อนเนาะโอเค อ่ะโอเคครับ ตอนนี้เราก็เรียงเอ่อจักระสัตว์หางรูปแบบใหม่ที่เขาอัปเดตเข้ามา ครบทั้ง เก้า แล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเรามารีวิวกันก่อนดีกว่านะครับ ตั้งแต่หนึ่งถึงเก้าเนาะอ่ะร่างแรกครับ ชูคาคุครับผมนี่ท่านผู้ชมโคตรเท่เลยผมบอกเลยว่าเท่มากจริงๆนะครับผมเป็นร่างที่แบบ เอ่อนารูโตะใช้อ่ะที่แบบนารูโตะใช้แล้วมันจะมีผ้าคลุมออกมาอันนี้ก็จะเป็นแบบเวอร์ชันหนึ่งหางที่เขาเพิ่มเข้ามาเนาะดูดิท่านผู้ชมแบบหางหางกระดิกด้วยแล้วแบบเขาทำสวยมากจริงๆนะครับมาดูสองหางกันดีกว่าเนาะ ปึ๊บนี่ท่านผู้ชม มันไม่ค่อยเข้ากับสีผมอะแต่ว่ามันก็มันก็สวยดีนะ จริงๆท่านผู้ชมดูดิเขาแบบเขาทำทำทำดีมากเลยอะรอบนี้นะครับ สามหางครับผมนี่สามหางก็จะ หางก็จะเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับผมเนาะอืมสี่หางดีกว่านะครับผมมา นี่สี่หางนะครับผมสีก็จะอ่อนลงมานิดนึงนะครับ หางก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเนาะอืมก็จะแบบ มีตะปุ่มตะป่ำนิดนึงนะฮะ ห้าหางครับผมนี่ ห้าหางผมว่าสวยนะอันนี้มันจะไอ้นี่หน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นบัฟความเร็วอ่ะมันก็เลยแบบ เตะมุมกล้องออกไปนิดนึงอ่ะแต่ก็สวยนะมีความสวยงามนะครับผมนี่ก็จะแบบ เป็นยังไงอ่ะเป็นหางชี้ขึ้นไปนะครับผม เรียบๆต่อไปหกหางครับ อันนี้หกหางนะฮะผมว่าผมต้องต้องปรับไอ้นี่ว่ะ ไม่รู้สิแต่ปรับให้ท่านผู้ชมสักนิดละกันนะครับ อ่ะประมาณนี้สี่สิบกำลังดี นี่ฮะ หกหางก็จะเป็นหางแบบ เอ่อยังไงอ่ะไม่ไม่ค่อยแบบไอ้นี่เท่าไหร่มันจะนวลๆนะครับผมมีเมือกติดด้วยเนาะก็มันเป็นหอยทากนะครับผมต่อไปเอ้ยมีหูด้วยนะอืมมีหูตั้งด้วยต่อไปเจ็ดหางครับนี่ เจ็ดหางก็จะเป็นปีกนะครับผมนะแต่ว่าปรากฏให้เห็นแค่ อ๋อครบแล้วนะครับผมข้างหลังมันมีเอ่อหางลงมาก็ด้วยเนาะอืมเนี่ยก็จะครบเจ็ดพอดี นะครับผมก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้เนาะอืมเท่มากนะท่านผู้ชมต่อไปแปดหางครับนี่ ก็จะตัวออกสีชมพูม่วงๆหน่อยๆนะครับหางก็จะเป็นกุดๆนะครับแบบ ขนหอยทากอ่ะเออเห็นไหมมันจะกลมๆนะฮะผม ก็แบบนี้เลยนะฮะแบบมีความสวยงามต่อไปเก้าหางครับนี่ นี่ฮะอันนี้คือต้นฉบับนะครับผมแต่ว่า มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับ รู้สึกว่าในเรื่องมันจะไม่มีหางโผล่ออกมาหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่ามันอาจจะเป็นแค่บางช่วงนะที่แบบนารูโตะใช้และหางโผล่ออกมาใช่ไหมผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะครับแต่ก็ มีความสวยงามจริงๆนะครับผมนะก็ลองโหลดเอาไปเล่นกันดูนะครับผมอ่ะเรามาดูในส่วนของเอ่อ อันนี้ดีกว่านะซูซาโนโอนะครับ รู้สึกว่าเขาจะอัปเดตใหม่เกี่ยวกับโมเดลนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกัน ซูซาโนโอมีห้าตัว ใช่ไหม ใช่ อ่ะ อันแรกเลยนี่ครับ หุ้ยมีเสียงด้วย เค มีเสียงด้วยนะผู้ชมโคตรเท่ นี่ครับเขาก็เปลี่ยนโมเดลใหม่ให้มีการขยับนะครับผม นี่ ก็แบบขยับไปมาตลอดเวลาเนาะ อืม ต่อไป เอาไม่มีเหรอ หรือว่ามันมีแค่อิทาจิ อ๋อ นี่ครับ ของซาสึเกะมีนะฮะ เฮ้ยแต่เท่มากเลยท่านผู้ชมดูดิ เค น่าจะมีแค่ อ๋อมีของชิซุยด้วยนะครับ ก็จะมีของอิทาจินะครับซาสึเกะแล้วก็ของชิซุยนะครับ ที่มีการขยับตัวนะครับ อันนี้ผมขอทดลองหน่อยนะ ไม่แน่ใจว่ามันเปลี่ยนอะไรหรือเปล่า ไม่เปลี่ยนนะครับ ยังไอ้รูปแบบสุดท้ายนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ แต่ก็เอาไว้อัปเดตหน้านะ ว่าจะมีอัปเดตอะไรมาหรือเปล่านะครับผมเออต่อไปเรามาดูในส่วนของอาวุธ อาวุธไม่มีนะครับ อ่ะ ส่วนของรองเท้าที่เป็นของติดหลังก็ไม่มีนะครับ อ่ะ แต่ว่านี่ที่เพิ่มเข้ามานะครับ มันจะเป็นช่องกางเกงเนาะ ก็จะเป็นหมวกคาเงะนะครับ แล้วก็มีหน้ากากนะครับ ส่วนเสื้อเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวทีหลังนะ เอานี่ก่อน เอ่อ อย่างแรกเอานี่ออกไปนะครับ อ่ะ อย่างแรกเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นหมวกโฮคาเงะนะครับ ผมสีแดงเลยนะครับ ผมนี่ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ต่อไปคาเซคาเงะครับผม อ่ะ ต้องเอาออกก่อน <laughs> เออ อ่ะ นี่ครับผมคาเซคาเงะครับผมนี่ก็จะเป็นสีเขียวนะครับผม มีความสวยงามนะฮะ ต่อไปนะครับผม หมวกของเอ่อไรคาเงะนะครับผม อันนี้ก็จะสีเหลืองหน่อยกลมกลืนกับพื้นทรายนะฮะ อาจจะไม่ค่อยเห็นเนาะ อืม ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ก็นะทำโมเดลออกมาได้ดีมากเลยนะครับผม ต่อไปมิสึคาเงะครับ เป็นสีฟ้านะครับผม นี่ก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้เนาะ อ่า ต่อไป เอ่อซึจิคาเงะครับผมนี่ก็จะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยๆนะครับผม ใกล้จะมืดแล้ว เออ อ่ะ อันสุดท้ายนะครับ หน้ากากของโทบินะครับผมนี่พอใส่แล้วก็จะมีแบบมีคามุยหมุนอยู่อย่างนี้ด้วยนะฮะ แต่ว่ามันไม่มีอะไรนะ มันเป็นแค่เอฟเฟกต์นะครับผมนะ น่าจะยังไม่มีพวกคาถาอะไรเพิ่มเข้ามานะครับ แต่ว่ามันมีเพิ่มเข้ามาแหละ แต่เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าขอรีวิวในส่วนที่มันเป็นชุดก่อนนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับในส่วนของชุดเนี่ย รู้สึกว่าเขาจะเพิ่มมาสามชุดเนาะ นี่ แล้วก็อันนี้เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ก็จะเป็นชุดของโอบิโตะตอนเด็กนะครับผม มันก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้เนาะ มันอาจจะ bug skin นิดนึงนะครับ ผมต้องขออภัยด้วยเนาะ อืม เอาเอ้ย อ่าอ่าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน ประมาณเอาเวนเลยลงพอดีเลย นี่ครับมันก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้นะครับผม เก็บรายละเอียดค่อนข้างดีเลยนะฮะต่อไปนี่จะเป็นชุดของ หน่วยรากนั่นเองนี่ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมหน่วยรากนะฮะผมโคตรเท่ ต่อไปนี้ก็จะรีวิวชุดนี้ก่อนนะครับชุดโจนินนะครับนี่ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ มีความสวยงามโจนินหรือจูนินวะ จูนินปะ <laughs> ไม่ไม่แน่ใจนะครับผมผมผมถ้าให้ข้อมูลผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ อ่ะชุดสุดท้ายนะครับผมเป็นชุดของนารูโตะนะครับผมคลาสสิกนะครับผมเป็นชุดตอนเด็กนั่นเอง นะครับผมเป็นสีส้มแถบสีน้ำเงินนะฮะปลอกคอสีขาวนะครับผม นี่มีความสวยงามนะครับผมอ่าใส่เสื้อนี้รีวิวต่อเลยดีกว่านะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับผมจะเป็นในส่วนของคาถานะครับผมเดี๋ยวขอปรับมุมมองก่อนเนาะ อ่ะ เรามาดูในส่วนของคาถานะครับจะมีทั้งหมดแปดคาถานะครับแต่ที่มีให้แลกจะมีแค่ เท่าไหร่อ่ะจะมีแค่หนึ่งสองสามสี่ห้าไม่ใช่ รู้สึกว่าจะมีแค่สี่ใช่ไหม มีสี่ปะเดี๋ยวผมดูแป๊บ ผมขอดูแป๊บนึง มีห้า นะครับผม อ๋อเออใช่มีห้าแล้วผมตกหล่นไปอันหนึ่งครับต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> อ่ะอันแรกนะครับผมจะเป็นสีม่วงๆนะครับผมเดี๋ยวมาใช้กันดีกว่ามันเป็นอะไรเนาะปึ๊บ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเอ่อ ต้องรอคูลดาวน์แป๊บหนึ่ง <laughs> อ่ะเอาใหม่ อันนี้ก็จะเป็นประมาณว่าดึงศัตรูที่ไม่ใช่ดิอย่าเรียกว่าดึงศัตรูดีกว่า เรียกสิ่งมีชีวิตที่อยู่บริเวณรอบๆตัวเราเนี่ยเข้ามาหาตัวเรานะครับผมแบบดึงเข้ามาเออนะครับผมเนาะเออ อันนี้จะเป็นฮิวนะครับผม นี่อันนี้จะไม่ค่อยมีผลอะไรนะครับเพราะว่าเออตอนเพราะมันยังไม่เห็นนะเพราะเราอยู่ในโหมดครีเอทีฟนะครับผมเพราะว่า เอาง่ายๆคือมันคือฮิวอ่ะมันเป็นคาถาฮิวนะครับผมอ่ะอันต่อไปนะครับผมเกนเจสึ อันนี้จะเป็นคาถาหายตัวนะครับผมแบบที่อิทาจิใช้เลยนะครับผมก็จะมีค้างคาวบินนะฮะแล้วก็ไม่หายไปด้วยนะมันก็จะบินอยู่อย่างเงี้ยตลอดเลยนะครับผมเนาะก็จะทำให้ map lag ด้วยนะฮะ <laughs> โอเคต่อไปครับคาถาไม้นะครับผมปุ๊บ นี่ เราสามารถปั๊มไม้จากคาถาไม้ได้แล้วนะครับผมนี่ ก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้นะครับผมเนาะมีความสวยงาม <laughs> มีความเท่นะฮะต่อไป อันนี้จะเป็นคาถาดินนะครับผมแต่เป็นหิน ไม่งงใช่ไหมมันเป็นคาถาดินนะครับแต่เป็นหินเนาะคือเปลี่ยนเปลี่ยนดินให้เป็นหินอะเออ ผมไม่รู้พูดไงอะ <laughs> อ่ะแต่มันก็จะเป็นหินแบบประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะอืมต่อไปเซ็กซี่ฟึบ คือจริงๆอ่ะไอ คาถาตัวเนี้ยคือมันยังไม่ค่อยมีผลอะไรนะครับก็คือใช้แล้วแต่ว่า ใช้ไปก็คือเราก็ไม่ไม่เห็นรูปร่างอะไรแบบนั้นนะฮะคือใช้ไปก็เท่านั้นนะครับผม อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะมีผลต่อม็อบที่อยู่บริเวณนี้หรือเปล่า นะครับผมก็ลองเอาไปเล่นดูเนาะอืมต่อไปชินราเทนเซนะครับผมท่านผู้ชมดูนะปึ๊บ เรียบร้อย เรียบร้อยระเบิดจ้า ระเบิดเป็นวงกว้างด้วยนะครับผมอ่าเดี๋ยวใช้ให้ดูอีกรอบเนาะชินราเทนเซ นี่ก็จะเป็นระเบิดนะครับผมเนาะ ชินราเทนเซนะครับผมสมชื่อจริงๆ <laughs> ต่อไปนะครับผมอันนี้จะเป็นคาถาไม้นะครับปึ๊บ ใช้แล้วมันจะสลับที่อ่ะแบบเหมือนอ่าแบบ เหมือนในเรื่องที่แบบพอเราโดนแทงอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เปลี่ยนร่างไปเป็นไม้อะครับผมแบบหลอกศัตรูอ่ะอ่าเดี๋ยวทำให้ให้ดูใหม่ปึ๊บ นี่ ก็คือมันจะสลับที่จากเรานะครับไปยังมุมมองที่เรากำหนดนะครับผมเดี๋ยวก็จะเป็นประมาณนี้เลย นะครับ พอตายแล้ว drop จักระด้วยนะก็ ถือว่ามีความสวยงามนะครับแต่ว่าพยายามอย่ากดใช้แบบนี้นะเพราะมันจะนี่ มันจะจมดินนะท่านผู้ชม เออก็อย่ากดใช้แบบกด เอ่อมองข้างล่างแล้วก็ใช้นะพยายามมองข้างหน้าแล้วใช้นะครับเดี๋ยวดูใหม่อีกที ปึ๊บ นี่ มีความเท่ มีความสวยงาม <laughs> แต่ผมว่ามันก็เท่ดีนะครับผมก็ลองเอาไปโหลดเล่นกันดูนะครับผมสำหรับ Add on Jedy เวอร์ชัน สามจุดหก นะครับมีอะไรอัปเดตให้เล่นค่อนข้างที่จะเริ่มเยอะขึ้นมาขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบนะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ๆนะฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเนาะอืมสามารถสนับสนุนถุย <laughs> สามารถสนับสนุนช่องเราได้นะครับผมตามที่ขึ้นตั้งแต่เริ่มคลิปเลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับเย่วู้